เวียร์และเบลล่าเลิกกันไหม ผู้จัดการส่วนตัวเคลื่อนไหวแล้ว ด้านมดดำสืบมาได้ว่า ผู้จัดการส่วนตัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story หลังกระแสข่าวเลิกราของทั้งคู่ดังกระหึ่ม เป็นที่พูดถึงไปทั่วประเทศ โดยระบุข้อความว่าสำหรับเรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงกัน และไถ่ถามมาทุกช่องทาง พลอยขออนุญาตให้ทุกท่านรอทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตนเอง เพื่อเป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณค่ะด้านมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดัง เปิดเผยผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ว่า หลังตนได้ไปสืบเสาะกับเมคอัพอาร์ติสต์คนดัง ต้อมวินิต ที่ไปร่วมทริปถ้ำนาคากับเบลล่า ยืนยันว่าข่าวเลิกกันไม่น่าจะเป็นความจริง เพราะยังเห็นทั้งคู่คุยกันปกติ เบลล่าเองก็ไม่ได้มีท่าทางเศร้าหรืออกหักอย่างนั้นลาดี และส่วนตัวมดดำก็ไม่เชื่อว่าทั้งคู่เลิกกัน